ที่บริเวณศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทย เขตเลือกตั้งที่ สี่ และ ห้า จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ พรรคเพื่อไทยโดยการนำของนายสมศักดิ์ เทพสุทิน ได้จัดให้มีการปราศรัยเพื่อหาเสียงให้กับผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย เขตเลือกตั้งที่ สี่ ห้า และ หก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยก่อนที่นายสมศักดิ์ เทพสุทินจะเดินทางมาถึง ได้มีการปราศรัยของนายทวีศักดิ์ อนรรฆพันธ์ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นผลงานที่ผ่านมาของพรรค เรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค และการแก้ปัญหายาเสพติด ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีผู้ที่สนใจเข้ารับฟังการปราศรัย สามถึงสี่ร้อย คน โดยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน กล่าวถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่มีมาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคไทยรักไทย เน้นในเรื่องของการขจัดปัญหาความยากจน ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แก้ไขปัญหายาเสพติด พูดแล้วทำได้ทำจริงมาโดยตลอด เมื่อถึงสมัยของพรรคเพื่อไทย จึงบอกได้ว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อคนไทยทุกคน โดยหลังจากการปราศรัยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองเดินทางไปหลายพื้นที่ และในทุกจังหวัดก็มีคนคิดถึงและคอยต้อนรับ และเป็นเรื่องดีที่ทุกคนบอกว่าชอบพรรคเพื่อไทย และจะเลือกพรรคเพื่อไทย และไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือข้อเสนอแนะ ตนเองก็จะนำกลับไปเสนอให้พรรคทราบ และนำไปเป็นข้อมูล เพื่อกำหนดนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนต่อไป
ครับวันนี้ทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้รับต้อนรับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีนะครับ ท่านมาพบปะพี่น้อง ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลายเขต ท่านมาให้กำลังใจผู้สมัคร แล้วก็มาบอกกล่าวพี่น้องถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็พี่น้องมาฟังกันมากมายนะครับ หลาย ๆ เขตทุก ๆ เขตนะครับ ก็ได้รับความ นะครับ ได้รับ นโยบายดีๆจากพรรคเพื่อไทยมากมาย เรามีนโยบายที่ดีที่จะมามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ท่านสมศักดิ์ก็ได้มาชี้แจงถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยหลายๆนโยบาย ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองเรามั่นใจว่านะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะถึงนี้นะครับพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่นอนนะครับขอให้พี่น้องประชาชนร่วมให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย ถึงเวลาที่เพชรบูรณ์ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันเปลี่ยนเพชรบูรณ์นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับเลือกทั้งคนและพรรคนะครับ เขตสี่เขตห้านะครับทวีศักดิ์อนรรฆพันธ์สุปวีอนรรฆพันธ์เบอร์เจ็ดด้วยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็เบอร์พรรคเพื่อไทยก็อยู่เบอร์ยี่สิบเก้านะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ได้สัมผัสกับพี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ผมมาเจ็ดจังหวัด ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นและชอบ ในนโยบาย ของพรรคเพื่อไทย และ จะเลือกพรรคเพื่อไทย เพื่อนฝูง ที่รู้จักกันส่วนใหญ่ ไม่โทรหากันมานานก็โทรกันมาจนรับ โทรศัพท์แทบไม่ไหว เวลาผ่านไปจังหวัดไหนเนี่ยก็ เคลื่อนไหวหรือเดินทางได้ช้ามากเพราะว่าผู้คน มาแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดี กับการ ที่พรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่ดี แล้ว ทุกคนก็พร้อมที่อยากจะเชียร์นะครับ อยากจะเชียร์ แล้วก็มีข้อเสนอแนะบ้างในบางเขตบางจังหวัด ผมก็พยายามรับไปเพื่อในวันข้างหน้าจะได้มีโอกาสนำเสนอผู้มีอำนาจต่อไปนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ เขาบอกว่าเพื่อไทยไม่ได้แน่เลยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ขอให้คอยดูกันแล้วกันนะครับ คอยดูกัน เพราะว่าผมดูแล้ว ประชาชน เปล่งเสียงออกมาแต่ละครั้งมันหนักนะ หนักแน่น ความหนักแน่นของการเปล่งเสียงออกมาเนี่ย มันทำให้ ผู้หาเสียงคนเดิน เดินทางพบปะประชาชนผู้คนต่างๆมีกำลังใจนะครับ ผมมีกำลังใจมากเลยที่ได้มาทำงาน ในส่วนของการประสานงาน ใน ในเขตต่างๆที่ที่ผ่านมานี่ครับ